สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะติ๊กก็จะมาพูดถึง เรื่องการจัดงานบวช2วันนะคะ ในวันแรกเราพูดถึงกันไปแล้วนะคะ ก็โกนผมนาคจนเป็นนาคเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันที่2ก็คือการนำนาคเข้าโบสถ์นะคะ การนำนาคเข้าโบสถ์เนี่ยทำไมติ๊กถึงบอกมีหลายแบบ บางคนเนี่ยนะคะ อันดับแรกเลยคือแห่จากบ้านไปวัด แห่จากบ้านไปวัดก็คือทุกอย่างตั้งขบวนที่บ้านแล้วก็แห่ไปวัด นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งไปเอาของไปกองไว้หน้าวัด แล้วค่อยแห่ไปที่วัดนะคะ นี้ในกรณีที่งานบ้านงานกับบ้านกับวัดไกลกันนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเอาของไปตั้งที่วัดเลยนะคะ แล้วก็แห่รอบโบสถ์นะคะ ก็ก่อนแห่รอบโบสถ์ก็จะ ให้อันนี้ก็ก่อนที่จะเข้าโบสถ์ก็ต้องบอกกันนะ แต่ละประเพณีแต่ละวัดแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่เหมือนกันเลยจริงๆ บางที่เอานาคไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดก่อน นะคะ แล้วทุกอย่างของทุกอย่างในขบวนตามนาคไปด้วยหมดเลยก็มี หรือบางงานคือของที่คนที่ถือค่ะ เครื่องบวชเครื่องอัฐบริขารน่ะ ก็รอนาคอยู่ที่หน้าโบสถ์ แล้วนาคก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แล้วก็กลับมาวันทาเสมาที่หน้าโบสถ์ หรือบางที่นะคะ ก็วันทาเสมาอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็พอนาคเข้าโบสถ์แล้วค่อยออกมาโปรยทาน ก็มีบางที่ เวียนรอบโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันทาเสมาแล้ว แล้วค่อยให้นาคขึ้นไปข้างบนหน้าโบสถ์แล้วค่อยโปรยทาน ติ๊กต้องบอกก่อนนะคะ ว่าแต่ละที่คือไม่เหมือนกันเลย ฉะนั้นติ๊กถึงบอกว่าลำดับขั้นตอนของงานบวชเนี่ย เราต้องมองหลายๆหลายๆที่นะคะ คือ คนในท้องถิ่นคนในพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะเคยชินกับเขาแบบอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เราเป็นออแกไนซ์การที่เราจะไปรันคิวจัดงานเนี่ย เราก็ต้องมองดูว่าสถานที่ณตรงนั้นประเพณีณตรงนั้นเขาทำยังไงกันบ้าง เราคือมีหน้าที่ช่วยไปประสานงานคอยบอกลำดับขั้นตอนพิธีการ นะคะ แล้วก็การเข้าไปในโบสถ์อันนี้คือเป็นหน้าที่ของทางสงฆ์แล้วทางพระสงฆ์แล้ว ท่านก็จะบอกลำดับขั้นตอนพิธีการของพระสงฆ์อีกทีนึง ทีนี้พอเข้าไปในโบสถ์แล้วเนี่ยเจ้าภาพก็คือไม่ต้องกังวล เพราะว่ายังไงจะต้องมีติ๊กหรือคนคิดยังอยู่ในโบสถ์ยังอยู่เป็นเพื่อนเจ้าภาพอยู่นะคะลำดับขั้นตอนของอะไรยังไง เพราะว่าของที่เราเตรียมให้เครื่องบวชเครื่องอัฐบริขารเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยติ๊กจะติดป้ายเอาไว้นะคะ ว่าอันนี้คืออะไรนี้คืออะไรนะคะ อันนี้คือของพระอุปัชฌาย์นี้ของพระคู่สวดอันนี้ของพระใหม่เครื่องอัฐบริขารพระใหม่อันนี้ติ๊กจะติดป้ายบอกเอาไว้นะคะ พอเข้าไปในโบสถ์แล้วของมันจะได้ไม่ปนกันนะคะ ของจะต้องแยกนะคะ ทีนี้การจัดงานบวช2วันนะคะ อันดับแรกก็คือวันแรกโกนผมนาคอาบน้ำนาคเป็นชุดนาคเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเทศสอนนาคหรือจะทำขวัญนาคก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เลี้ยงฉลองนาคจะจัดเล็กจัดใหญ่ก็แล้วแต่ทางเจ้าภาพสะดวกนะคะ แล้วก็พอวันที่2ก็คือนำนาคเข้าโบสถ์นะคะนำนาคเข้าโบสถ์ก็คือมีการแห่หลายแบบนะคะ แล้วก็ ลองดูแต่ละวัดด้วยนะคะว่าท่านเจ้าอาวาสท่านอนุญาตให้ใช้เสียงดังไหมนะคะมีแตรวงมีดนตรีมีแบบไหนยังไงนะคะบางสถานที่ใช้เสียงดังได้แต่แตรวงห้ามหรือยังไงหรือได้แค่รำกลองยาวหรือแต่ละที่ไม่เหมือนกันอีกนะคะอันนี้ต้องปรึกษากับทางวัดด้วยนะคะเราเป็นออแกไนซ์เรามีหน้าที่คอยประสานงานนะคะก็จัดงานบวช2วันก็ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่มีคำว่าประหยัด นะคะจัดงานบวช2วัน เพราะว่าผ่านมาเยอะแล้วนะคะการจัดงานบวช2วันก็ แต่ละงานไม่มีคำว่าประหยัดแน่นอนนะคะแต่ถ้าต้องการลำดับขั้นตอนพิธีการแบบไหนต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงนะคะว่าลำดับขั้นตอนของที่นั่นจะต้องจัดอะไรแบบไหนยังไงนะคะเราค่อยทำ list รายการอีกทีนึงนะคะถึงจะมาประเมินค่าใช้จ่ายได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยมาลงรายละเอียดให้ฟังนะคะว่าจัดงานบวช2วันเอาแบบทั่วไปพื้นฐานทั่วไปเลยที่จะต้องมีแล้วก็ ราคางบประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาพบกับติ๊กอีกครั้งหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ติ๊กก็ขอจบเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ